โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม อะไรอะ GRW การ์ตูน2เนี่ยเลยวันนี้เนี่ย ผมจะมารีวิวเกมนี้นะ ผมเคยเล่นไปแล้ว แต่ผมขอ นี่มีทอสด้วย ดีดิทอสมันจะมีท่าเมชั่นด้วยนี่ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างขอไปด้วย โอเค โอ้นี่คือบ้านของทอสโอ้ยอันนี้คือน้องผมนะน้องผมเสียงดัง ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงจะมีรบกวนบ้างนะครับ เสียงน้องผมนั่นเอง มาเล่นกันต่อดีกว่า อันนี้คือมอดแมนเน็ตทิกกี้กินอะไรวะเนี่ยทิกกี้กินคุกกี้ทิกกี้ทิกกี้ อันนี้คือผมได้ไปทำการโหลด mod นี้มาด้วยทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับว่ามีเสียงน้องอาจจะมีเสียงน้องผมมารบกวนโอเค นี่คือทิกกี้ใช่ไหมโอเคทิกกี้โอ้โหโหเยอะมากเฮ้ยมีแทงแมนด้วยแทงแมน HD เออต่อไป โอเค เกมนี้ผมเล่นเป็นอยู่ เกมนี้ผมเล่นเป็น เดี๋ยวดูหน่อยเก็บไปตะกี้ต่อยทั้งแมงกระเด็นดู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 ไปโป้งพักเสียงเฮ้ยมึงมาจากไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้พูดนะ ไปจากนี้ อะไรวะเนี่ยหาไหมแต่ผมอาจจะทำคลิปหาบ้างโอเค ต่อไปเป็นอะไรดีAmong Us ด้วย มี Among Us ด้วยนะครับ นี่ Among Us นี่คือ Among Us Among Us ตึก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  โอ้ยโอเคพอก่อนเจ็บคอ เจ็บคอ อะไรมันเนี่ยเอาอัดแม่ค้าเลยวะ นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะไม่รู้ เอาเป็นอะไรดี นี่เล่นมึงเอามึงอัด นี่ ทิกกี้ถือปืน แล้วก็เอาอัดนี่อยู่ด้านหลัง นี่ต่อย โอเค เดี๋ยวผมขอไปหามือเอาอัดก่อน คือมันไม่มีมือมึงอัดนะ ผมต้องเอามือมาจากไอตัวนี้แทน แมกเนตนั่นเอง <laughs> นั่นแหละ โอเค ยิง ตูเอาอัดนะ หัวแตกกันเลยกันเลย ไม่ใช่ ไม่หัวแตก เดี๋ยวเอาใหม่ดิเอางั้นนี่ขาไม่เริ่มประส่วน โอเค นี่คือตัวเกมของใหม่ Among Us ลองดูหน่อยดิ เต็กแมนเต็กแมนเต็กแมน กี้บอกว่าไปเดี๋ยวนี้ ยิงโปก โอเคนะครับ ต่อไป นี่ทุกคน อันนี้คือกะปินะ นี่กะปิ นี่ อันนี้ผมทำเองอันเนี้ย ผมทำเองนะอันเนี้ย นี่คือผมทำเอง เกิร์ลเฟรนด์นั้นนั่งอยู่นะ นี่ดูสิ นี่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชม เออ นั่นแหละ ตอนนี้ครับเหมือนศึกกำลังต่อยมวยอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ผมได้ทำนี้ไว้ด้วย นี่ดูดิ กะปิกดตึกตึกตึก นี่ ก็คิดว่ามันเหมือนมากไหม นี่ดู เดี๋ยว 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 อะไรเนี่ย สวิตลูสง สวิตลูสง ขออภัยด้วยนะครับ ผมอาจจะทำผิดพลาด ดูแม่งไข่มันลดลง อะไรวะเนี่ย ต้องเป็นโน้ตขึ้น จะเป็นอันนี้อีก เฮ้ย ไม่ใช่ เป็น 0 อันนี้เป็น 3 อันนี้ อย่างก็ปลดรหัส อย่างก็ปลดล็อกรหัสอยู่ผมเนี่ย โอเค ได้แล้ว กะปิกลูกศรตึ๊ด ตุ๊ด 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 นี่ ทุกคนคิดว่ามันเหมือน มันผมทำเก่งไหม ดูดิ ลูกศรนี้กด นี่ กะปิ อันนี้คือผมทำเองหมดเลยนะครับเนี่ย ลูกกะปิผมเอารูปภาพมาจากตัวเกมมาเอามาใส่กัน อันนี้คืออะไร อันนี้คือหุ่นยนต์ของทอสมาสู้กับทอส <laughs> อันนี้ผมทำเอาไว้ อันนี้คือเกจนะเนี่ย แต่มันไม่มีเกจสีอะไร <laughs> ดูดิ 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 สู้กัน สู้กันใหญ่เลย สู้กันใหญ่เลย ดิ สู้กันใหญ่ มีแท้งแมนมาช่วย แท้งแมนมาช่วย <laughs> นึกว่าเป็นเต้นอะไรวะเนี่ย <laughs> สู้กันไม่จบไม่เลิกกัน เอื้อ ล้มกันแล้ว โอเค ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวเข้ามาใน Play Store เลยครับ แล้วก็พิมพ์ว่า อะไรนะ แล้วก็พิมพ์ว่า อะไรนะ อะไรนะ DRAWING CARTOONS 2 นะครับ ถ้าใครอยากเล่น เดี๋ยวผมบอกนะครับ เข้าไปที่ Play Store แล้วก็พิมพ์คำว่านี้นะครับ งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย